BANPU เตรียมควบรวมกับ BPP ปลดล็อกธุรกิจพลังงานครั้งใหญ่ เป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ เรียกว่าเป็นข่าวฮือฮาเลยนะครับสำหรับแฟนคลับหุ้นบ้านปู เมื่อบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน หรือว่าบ้านปูนะครับ ได้ดำเนินแผนปรับโครงสร้างองค์กรครั้งประวัติศาสตร์ โดยการควบรวมกิจการกับบริษัทบ้านปูเพาเวอร์จำกัดมหาชน หรือว่า BPP ครับ เพื่อเป็นการจัดตั้งบริษัทมหาชนจำกัดใหม่ หรือว่า NewCo การควบรวมครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญนะครับ ภายใต้กลยุทธ์ Energy Transition โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของโครงสร้างองค์กร ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความคล่องตัวในการดำเนินการครับ การปรับโครงสร้างนี้จะเน้นการเปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจที่ไม่ใช่ถ่านหินอย่างชัดเจน โดยสัดส่วนรายได้จากธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานสะอาด โดยจะเพิ่มขึ้นถึง 40-45 ของ EBITDA ครับ และสัดส่วนธุรกิจที่ไม่ใช่ถ่านหินจะขยับขึ้นเป็น 60% ของ EBITDA ทั้งหมด ซึ่งช่วยลดความผันผวนของรายได้ที่พึ่งพาราคาถ่านหิน พร้อมกันนี้เองนะครับ มีการรวมสินทรัพย์โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐไว้ภายใต้ BKV Corporation หรือว่า BKV ครับ โดย BKV จะเพิ่มสัดส่วนการถือครองเป็น 75% ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากตลาดสหรัฐมีมูลค่าสูงกว่าตลาดของไทยนั่นเอง ในมิติของตลาดทุนการจัดตั้งนิวโคจะช่วยแก้ปัญหา free float ต่ำของ BPP ถึง 21% ทำให้มีสภาพคล่องสูงขึ้นและเพิ่มความน่าสนใจแก่กองทุนทั้งในและต่างประเทศโบรกเกอร์คาดการณ์ว่ามูลค่า Market Cap ของบริษัทใหม่จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากฐานรวมประมาณ 75,000 ล้านบาท สู่ระดับ 80,000 ถึง 90,000 ล้านบาท และเพิ่มโอกาสในการเข้าคำนวณในดัชนี SET50 และ MSCI ในระยะยาว สำหรับความเคลื่อนไหวครั้งนี้บล.กสิกรมีมุมมองในเชิงบวกนะครับ อย่างชัดเจน โดยเฉพาะการทำ Generation Offer หุ้น BPP ที่ราคา 13 บาทต่อหุ้น ซึ่งสูงกว่าราคาตลาดถึง 27.5% และจะหนุนให้ราคาหุ้น BPP ปรับขึ้นทันที นอกจากนี้ยังมีการแนะนำให้ผู้ถือหุ้น BPP ซื้อหุ้น เพื่อนำไปขายในช่วง General Offer ของหุ้นบ้านปู แนะนำให้ถือนะครับ เพื่อรอการควบรวม ทั้งนี้จากการประเมินตามสมมติฐานอัตราส่วนการแลกหุ้น หรือว่า Swap Ratio ครับ ราคาหุ้นบ้านปูมีโอกาสขยับขึ้นสู่ระดับสมดุลที่ 6 บาท 20 สตางค์ ซึ่งสอดคล้องกับมูลค่าหุ้นนิวโคนะครับ ที่จะอยู่ที่ 17 บาท 43 สตางค์ เนื่องจากเดี๋ยวนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของบ้านปูในการปลดล็อกการเติบโตในระยะยาว ส่วนบล.หยวนต้าครับมองว่าหุ้นบ้านปูยังถือว่าค่อนข้างถูก แม้ราคาจะปรับขึ้นมาแรง และเห็นศักยภาพการเติบโตที่ดีจากธุรกิจในสหรัฐ อย่างพวก carbon capture และโรงไฟฟ้าที่ได้อานิสงส์จากความต้องการของ DataCenter และ AI